เปิด
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่นะ
โลละ 100
โลละ 100
เออมึงจะมาโกหกเขา
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่
เขาก็ว่า
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็พูดตรงๆ ใครจ้างมา ชื่ออะไรเถ้าแก่
ถ้าแกเนี่ยถ้าแกว่าผมไม่แก่
คนไทยหรือคนพม่าเถ้าแก่
ผมว่านะครับ ผมว่าเข้าไปแล้วไม่มีงานทำ
เออเข้าใจเข้าใจ
อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไร
เนี่ยบุหรี่
บุหรี่
ครับ
กี่อัน
สองอาสามผมไม่รู้ว่า แล้วเขาเป็นมาถึงไหนอะ
อันนี้อะไร อันนี้
อันกระท่อมมั้งนะหนักๆ
กระท่อม
เดี๋ยว
มันก็แน่นเลย
เพื่อนมึงโอ้ยวิ่ง เอาไม่ต้องเอาออกมาแค่นี้พอแล้วเอา
นี่
อันนั้น เดี๋ยวเอาไปตรวจที่นู่นแหละให้ละเอียดอีกทีเอาอันนี้เอาใส่ไปก่อน โอ้กระท่อมแอบตอนหรือเปล่าวะ เออ เจมส์คือเดี๋ยวค่อยต่อไป ถ่ายภาพนิ่งมั่งไหมจ๊ะ